บอกว่าระวังนะครับ ช่วงนี้ ขนส่งชอบเปิดของเห็นหลายเคสแล้ว เฮ้ยจริงดิ เออว่ะ เออเออขอบคุณขอบคุณ เออ บางทีก็พูดยากนะ บางทีของเรามันก็มีมูลค่าด้วยนะ อืม เพราะนั้นเราห่อให้มันมิดชิดดีกว่า ถูกป่ะห่อให้มันรับสายตาอย่างน้อย เขาจะได้ไม่เห็นว่ามันคืออะไรอ่ะอ้าวคุณเอาอย่างนี้ดีกว่า เอาแบบ เอาแบบตรงๆเลยนะ สมมติคุณแกะแกะกล่องออกมาเนี่ย แล้วคุณเห็นทองอยู่เส้นหนึ่งอ่ะ คุณอยากได้ไหม เออ เอาป่ะ หรือแกะออกมาคุณก็เห็นกล่องกระดาษโง่ๆผมจะไม่แกะต่อแล้ว ถ้าผมเป็นขนส่งนะผมก็เนี่ยไม่อย่าไปแกะเลย ผ่านดีกว่า เดี๋ยวแม่งมีปัญหาปลายทางซวยอีก แต่ถ้าออกมาตรงๆอย่างเงี้ย คุณเอาทองใส่ไว้อย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน เอาเอาถามจริงๆอ่ะใจมันเขวได้เหมือนกันนะเว้ยบางทีที่บ้านมันมีปัญหาอยู่อ่ะ เออบางทีไอ้เหี้ยไม่ได้ตั้งใจจะทุจริตแต่มันเห็นกับตา แล้วพรุ่งนี้ต้องค่าหน่วยกิตลูกอ่ะทำไงอ่ะ ใช่ไหมมันก็มีโอกาสได้นะ มันมันเป็นการสร้างโอกาสนะครับ เออ ขอบคุณมาก อย่างน้อย อย่างน้อยผมต้องระวังตัวเองด้วย เพราะว่าผมก็แพ็คของส่งทุกวันเออผมจะได้เอากระดาษเอาอะไรห่อให้มันมิดชิดหน่อยในในกลุ่มของที่มันมีมูลค่านะเออพวกของพวกเนี้ยมันมีมูลค่านะเว้ย เออเราจะได้ระมัดระวังกันนะครับ มีข้อมูลข่าวสารอะไรก็อัปเดตกันในนี้นะ ไอ้เรื่องอย่างนี้ผมก็ไม่รู้นะเพราะผมก็ไว้ใจขนส่งนั่นแหละแล้วผมก็ยังไม่ไม่ไม่เคยเจอที่แบบ คือเราจะไปรู้ได้ไงวะใช่ป่ะเขาแกะเอาตอนไหนอ่ะเออเราก็ต้องอาศัยความไว้วางใจกัน